บุญบั้งไฟ เทศกาลจรวด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เทศกาลบุญบั้งไฟ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เทศกาลบั้งไฟ มีที่มาจากประเพณีขอฝน อันเก่าแก่ ซึ่งมีรากฐานในวัฒนธรรมการเกษตรของท้องถิ่น เทศกาลบุญบั้งไฟ มีการเฉลิมฉลองอย่างกว้างขวางในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งรวมถึงจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดรธานี หนองคาย มหาสารคาม ศรีสะเกษ หนองบัวลำพู เลย และอำนาจเจริญ รวมถึงบางจังหวัดในภาคเหนือด้วย โดยทั่วไปแล้ว จังหวัดยโสธรจะจัดเทศกาลบั้งไฟในวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ของสุดสัปดาห์ที่สองในเดือนพฤษภาคม ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะตรงกับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ การจุดบั้งไฟเป็นการแสดงความเคารพต่อพระยาแถน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งฝน เพื่อขอให้มีฤดูมรสุมที่ดี ฤดูมรสุมที่ดีมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเก็บเกี่ยวข้าวในประเทศไทย นี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ ร้อยละ ห้าสิบแปด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ถูกใช้เป็นพื้นที่เพื่อการเกษตร ซึ่งสร้างผลผลิตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ถึงหนึ่งในห้า ร้อยละ ยี่สิบ เทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองที่มีสีสันและมีชีวิตชีวา บั้งไฟที่ทำขึ้นด้วยมืออย่างร้อนแรงนั้น บรรจุดินปืน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม ที่อัดแน่นอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ บั้งไฟมักจะถูกประดับตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักสีทอง และรูปพญานาค หรืองูใหญ่ในตำนานจากพุทธประเพณี ช่วงเวลาเทศกาลนี้ยังถูกกำหนดให้เป็นวันหยุดท้องถิ่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เพลิดเพลินกับการเฉลิมฉลองที่จำเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่จะต้องกลับไปทำงานหนักในไร่นา ในวันศุกร์จะมีการแสดงเพลงพื้นบ้านและการเต้นรำ ไปจนถึงวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันที่บั้งไฟจะถูกแห่ไปยังฐานปล่อย คนในท้องถิ่นมักจะแต่งกายด้วยชุดสีสันสดใส เต้นรำ และร้องเพลงเพื่อร่วมขบวนแห่ ในวันอาทิตย์ บั้งไฟจะถูกจุดขึ้นในที่สุด โดยมีหลายทีมเข้าร่วมแข่งขันชิงรางวัล ตามความสูงและระยะทางที่บั้งไฟจะเดินทางไปถึง